โอ้โห
โอ้โห
มากี่ทีแจกของทุกทีเลยนะฮะ
อะไรนะฮะ
มากี่ทีแจกของทุกทีเลยฮะ
แจกหมดแล้วครับถ้าเกิดพี่ไม่เตรียมอะไรมาพี่คงต้องถอดเสื้อผ้าแจกแล้วครับ
ไม่ธรรมดา โอ้ ย
เสียงก็ไม่ค่อยดีหน้าตาก็สู้แกงส้มไม่ได้
โอ้ ถ่อมตัวตลอดเลย
ใช่ดีอย่างเดียว
ครับ
เอวพี่นี่แหละ
เออ
แต่ของดีเราไม่โชว์ไง
เออ
เออครับผม
นะฮะ
ก็วันนี้นะครับ
ครับ ก็ขอบคุณ
ได้ร่วมงานกับ The Sis
ใช่
ครับผมก็
ก็จริงๆพวกเราก็อยู่กับพวกเราก็มากันหลายครั้งแล้วนะครับ แต่ก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่เรามาด้วยกันนะฮะ ถ้าอยากเห็นพวกเรา
ใช่ครับผม
มาด้วยกันอีกก็ request กันไปเลย
ใช่ request อุดหนุนนะฮะแล้วก็เขาดูแลดีแน่นอนนะครับผม
ถูกต้องครับผมนะฮะ
แล้วก็ไม่ต้องห่วงถ้าเกิดมีพวกเรามาแปลว่า เขาเรียกว่ามันเหมือนแบบ มันรับประกันความมั่นใจของเจ้าของงานอยู่แล้วว่า
โอ้โห
งานพวกเรามันแบบ งานพวกเรามันดี
เออ
เออ
เราก็ทำให้ดีที่สุดเราเต็มที่ทุกงานอยู่แล้ว
ใช่งานพวกเรามันดีหน้าตาก็ดี
ฮะ เออ
นิสัยก็ดี
เออ
ทำไมไม่มีคนดีๆเข้ามาวะ
โอ้ย
เอ้ย ครับผมมีอีกเพลงหนึ่ง
อีกเพลงหนึ่งนะครับที่ร้องด้วยกันนะฮะถูกต้องนะครับผม
ใช่เราจะร้องด้วยกัน เอ่ อเออแต่ก่อนพูดถึงเพลงสุดท้ายเนี่ย
ครับ
ขอพูดหน่อยเถอะวันนี้เนี่ยดีใจนะฮะที่แกงส้มใส่สีสีนี้มา
ทำไมอ่ะ ทำไมครับ
ไม่งั้นคิดว่าไปงานตลาดโรงเจเพราะว่าเมื่อกี้
ข้างหลัง
เออ
ข้างหลัง
แดนเซอร์สี่คนนี่
ขาวจั๊ว
ขาวล้วนนะฮะ
ฮะ
คิดว่าไปเขาเรียกว่าอะไรนะงานตรุษจีนเหรอไม่ใช่ตรุษจีนสีแดงปะ
ใช่ครับผม ไปกินเจครับผม
กินเจ
เออ
เออโทษทีพอดีเป็นคนไม่ค่อยถือศีลเลยไม่ค่อยจำอะไรเรื่องพวกนี้เท่าไหร่
โอ้โห
ครับผม เอาเป็นว่ามาพูดถึงเพลงสุดท้าย
ครับผมก็อยากให้ทุกคนร้องด้วยกัน
เพลงนี้สนุกสนานร้องง่ายๆร้องด้วยกันเชื่อว่าแกงส้มน่าจะรำคาญที่ผมพูดแล้วแหละครับเออ
ใช่ครับ <laughs> เฮ้ย
หน้ามันยืนอยู่อย่างเงี้ย
เปล่า
เออ
จะดูว่า จะเริ่มเพลงเมื่อไหร่ดีนะฮะ
อ่าอ่าเริ่มเริ่มเลยครับผมกับเพลงนี้ครับผมอ้าวครับ
มาเพลงนี้ ขอดูมือสวยๆก่อนเลยมาอ้าวอ้าวอ้าวข้างบนว่าไงครับผม ข้างบนครับขอดูมือสวยๆหน่อยครับผมขอบคุณมากครับ
เข้าไป บีบน้ำตาและบีบมือฉันขอร้องให้เห็นใจ เธอขอโทษเรื่องวันนั้นที่เคยเธอผิดกับฉัน และยกโทษให้เธอได้ไหม น่าเห็นใจ เธอที่น่าเราเศร้าลืมเขาฉันเองก็เห็นใจ แต่ถ้าเธอยังเป็นสุขและถ้าเธอยังมีเขาเธอจะกลับมาหาฉันไหม
ก็ตอนนั้นฉันคอยเธออยู่ เธอบอกว่ารู้ตัวดีกำลังทำอะไร เธอต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองไว้แล้วเธอก็เลือกเขาไง ยังจำได้ไหมที่รักว่าไง ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะเธอบอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมาอ้าวเฮ้ยอย่าเปลืองน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามัวเสียเวลาร้องขออะไรที่เธอไม่มีวันได้คืน เอาในขอเสียงชาวชลบุรีหน่อยแล้ว
ผมอยากให้ทุกคนช่วยกันร้องดังกว่านี้ได้ไหมทำได้ไหมจ๊ะ เข้าใจ เธอนั่นแหละที่บอกวันนั้นว่าฉันนั้นไม่ใช่ แม้วันนี้โลกจะแตกหรือว่าฟ้าจะถล่มแต่เธอยังคอยฉันกลับไป
ก็ตอนนั้นฉันคอยเธออยู่ เธอบอกว่ารู้ว่าวันหลังทำอะไร เธอต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองไว้แล้วเธอก็เลือกเขาไง
เขาไง
ยังจำได้ไหมที่รัก
พร้อมพร้อมกัน
อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะเธอบอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมาอ้าวเฮ้ยอย่าเปลืองน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามัวเสียเวลาร้องขออะไรที่เธอไม่มีวันได้คืน วันนี้นะครับก็ขอบคุณ The Sis ทีนะครับผมที่ให้พวกเราได้
ใช่ครับผม
สนุกร่วมกันนะครับผมอ้อ
ก็หวังว่าจะมีโอกาสให้พวกเราได้กลับมาเจอกันอีก ขอเสียงให้พวกเราบนเวทีแล้วก็ The Sis หน่อยแล้ว
เฮ้
เฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ
ดังกว่านี้ดังกว่านี้ อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่น่าจะบอกว่าเธอเลือกเขาและไม่มีวันกลับมาอ้าวเฮ้ยอย่าเปลืองน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามัวเสียเวลาร้องขออะไรที่เธอไม่มีวันได้คืน
ยังไงก็ไม่มีวันได้คืน
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ่ะ
ขอบคุณครับ
ปรบมือดังๆ ต้อนรับอีกครั้งหนึ่งจ้า
อ๋อขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณ Kangsom
ครับ